แบบฝึกหัดบทที่สามนะคะ เวลานะคะ แบบฝึกหัดเตรียมความพร้อมนะคะ ข้อที่หนึ่ง โยงเส้นจับคู่เวลาและนาฬิกาที่แสดงเวลาเดียวกันนะคะ มาเริ่มข้อที่หนึ่งกันนะคะ สองนาฬิกาห้านาทีนะคะ แสดงว่าเข็มสั้นชี้ที่เลขสองแล้วก็จะตรงกับ ภาพนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ แสดงว่าเข็มสั้นชี้ที่เลขสามนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขหกนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสาม คำตอบก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ แสดงว่าเข็มสั้นชี้ที่เลขเจ็ดนะคะ แล้วก็เข็มยาวชี้ที่เลขแปดนะคะ ก็จะตรงกับ ภาพนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะ แสดงว่าเข็มสั้นกับเข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองนะคะ ก็จะตรงกับ ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ โยงเส้นจับคู่นาฬิกาที่แสดงเวลาเดียวกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบเอ็ดนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขสิบนะคะ แสดงว่าเป็น สิบเอ็ดนาฬิกา หรือ ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ อ่า ตรงกับ ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขหกนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขห้านะคะ ก็จะเป็น หกนาฬิกาหรือ สิบแปดนาฬิกานะคะ หกนาฬิกา อ่า สิบแปดนาฬิกาก็จะเป็น ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบสองนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขเจ็ดนะคะ ก็จะเป็น สิบสองนาฬิกา หรือ ศูนย์นาฬิกานะคะ แล้วก็มาดูนะคะ อ่า ก็จะเป็น ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสี่ เข็มยาวชี้ที่เลขสองนะคะ ก็จะเป็น สี่นาฬิกาหรือ สิบหกนาฬิกา สิบนาทีนะคะ ก็จะเป็น อ่า สี่นาฬิกาสิบนาทีนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขสิบสองนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขห้านะคะ ก็จะเป็น สิบสองนาฬิกาหรือ ศูนย์นาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ ก็จะตรงกับ อ่า ตรงนี้นะคะ เราก็ลากมา ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขหกนะคะ เข็มยาวชี้ที่เลขสองนะคะ ก็จะเป็น หกนาฬิกาหรือ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนะคะ ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ